สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ สหราชอาณาจักร จะส่งมอบปืนใหญ่อัตราจร เอ เอส เก้าสิบ หรือปืนครกขับเคลื่อนด้วยตนเอง ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร อาวุธชนิดนี้มีความแม่นยำสูงมาก และยิงได้ไกล เป็นอาวุธแนวหลังที่ใช้สนับสนุนแนวหน้า ถ้ามีโดรนหรือทหารราบคอยชี้เป้าหมาย ยิ่งได้เปรียบมาก เพราะต้นทุนจะราคาถูก กว่าการใช้เครื่องบิน บินไปยิงถล่มมาก และยังสามารถยิงได้ต่อเนื่องตลอดเวลาอีกด้วย ซึ่งทางสหราชอาณาจักร จะส่งต่อไปยังประเทศโปแลนด์ เพื่อให้ทหารยูเครน ได้ทำการฝึก เพื่อใช้งานและบำรุงรักษา ก่อนจะส่งไปยังประเทศยูเครนเพื่อใช้ปฏิบัติการรบ สมรรถนะและขีดความสามารถ อาวุธชนิดนี้มีน้ำหนัก สี่สิบห้า ตัน มีความยาว เก้าจุดเก้า เมตร มีพลประจำรถ ห้า นาย ยิงได้ไกลสุด สามสิบสอง กิโลเมตร อัตราการยิงสูงสุด หก นัดต่อนาที คลิปนี้ก็ฝากกันเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ